ท่านผู้ชมคะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะได้รับแจ้งว่ามีในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มีฐานะลำบากยากไร้นะฮะแถวบางกรวยนนทบุรีนะฮะต้องการที่จะจัดทำงานศพนะฮะแต่ว่าโอ้ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนดีเพราะว่า ต้องยอมรับนะฮะทำงานศพก็มีค่าใช้จ่ายนะท่านทนายธนวิน
มีครับ
นั่นแหละค่ะเราก็เลยเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องถือว่าเป็นตัวอย่างของชุมชนอื่นๆได้เลยนะฮะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยค่ะรองนายกสมนึกคำนวณสวัสดีค่ะ
ครับ
นะฮะมาร่วมพูดคุยกันนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เปิดปิดเตาเผาของวัดจันทร์อำเภอบางกรวยนะฮะลุงณรงค์ใจเกื้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บางคนบอกใช่สับเปลือไหมนี่แหละค่ะท่านสับเปลือของเรานะฮะพระเอกหนังเรื่องสับเปลือเลยนะฮะท่านที่สามนะฮะก็เป็นผู้นำชุมชนคุณลุงกมลแสงสว่างผู้นำชุมชนหมู่บ้านสมชายพัฒนาสวัสดีค่ะ ทั้งสามท่านนะคะถามคุณลุงสมชายเวลาที่ชาวบ้านในพื้นที่เราเสียชีวิตเนี่ย เวลาไปติดต่อทำฌาปนกิจเนี่ย ต้องเสียค่าใช้จ่าย เยอะไหมคะ อ่ะถามในส่วนของทางอ่าคุณลุงกมลก่อนก็ได้อืม
คือ การดำเนินการในการติดต่องานศพนะฮะกับทางวัดจันทร์เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งทางวัดจันทร์ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่า เจ้าภาพจะบริจาคเท่าไหร่ยังไงซึ่งทางวัดจะไม่
อ๋อ ไม่เรียกร้อง
ฟิกลงไปว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ระบุใช่ไหมจ๊ะอืม
ครับ นะฮะ แล้วก็เวลาทางเจ้าภาพจะจะไปเนี่ยจะ ทางวัดก็จะดูแลว่าเหมาะสมที่จะควรจะใช้ศาลาไหนเหมาะสมกับสภาพไหนยังไงเพื่อให้ค่าใช้จ่ายนั้นนะ
อืม
จะได้ เป็นไปในทาง
เหมาะสมเพียงพออืมค่ะถามทางคุณลุงณรงค์นะฮะลุงณรงค์เวลาที่เรา
ครับ
เผาศพนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าอะไรบ้างครับลุงค่าน้ำมันมีไหมค่าไฟ
มี มีครับ
อ๋อแล้วค่าอะไรครับคุณลุง
ค่าน้ำมันค่าไฟ ก็จะมีอยู่อันนั้นครับ
ที่หลักๆอืมนอกนั้นก็เป็นค่าทำบุญตามแต่
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วมีแบบคนไม่มีเงินสักบาทเลยไปวัดจันทร์ไหมฮะ
เคยครับ
แล้วได้เผาไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้โห
ท่านเจ้าวาดจัดการให้เรียบร้อยครับ
ค่ะงั้นต้องถามท่านรองนายกสมนึกนะท่านรองเจ้าวาดท่านเจ้าวาดท่านคือท่านใดคะและท่านมีใจยังไงคะท่านรองนายก
ครับท่าน พระครูโอภาสนนทกิจ หรือว่า ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระครูโอภาสนนทกิจนะครับ ท่านเป็น เจ้าคณะอำเภอบางกรวย และท่านเป็นเจ้าวาดวัดจันทร์ ผมนั้นได้ทำหน้าที่ไปช่วยเหลือท่าน ในการที่จะทำการเผาศพทุกครั้ง เวลาที่จะเผาศพผมก็จะไปเป็นพิธีกร ให้กับงานศพนั้นๆและก็หรือไปเขียนประวัติให้กับผู้ตาย
เรียกว่ายากดีมีจนก็มาเผาที่วัดจันทร์ได้
นะ มาเผาที่วัดจันทร์ได้แล้วก็ผมก็ทำเป็นพันๆศพ
อืม
และผมไม่
นี่แสดงว่าช่วยกันทั้งท่านเจ้าอาวาสทั้งท่านรองนายกแล้วก็ทุกคนเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ ครับครับเพราะผมเป็นคนของท่านนายกสุรศักดิ์วิชิโรจรันซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวย
แม่ถามงี้ท่านทนายธนวินฟังแล้วชื่นใจไหมเวลาเห็นเขาช่วยกันในชุมชนดีอย่างนี้
ชื่นใจครับชื่นใจมากเพราะว่าโดยโดยตัวผมเองเนี่ยบ้านบ้านพ่อผมก็อยู่ในบางกรวย
อืม อ๋อ
อยู่ไม่ไกลจากวัดนี้เลย
ค่ะค่ะนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นวัดตัวอย่างนะ
ครับเพราะว่า
ใช่ครับ
อืม
ผมเป็นคนของท่านนายกสุรศักดิ์
นี่ก็หาเสียงให้ท่านนายกไปด้วยเลยนะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
มา แม
เพราะว่าผ่มผมทำงานจริงๆด้วยด้วยใจเนี่ยใจของผมเนี่ยต้องช่วยเหลือประชาชน
อืม นี่ถ้าท่านไม่ทำจริงดิฉันไม่เชิญมาออกอากาศนะนี่เห็นว่าทำเป็นพันศพจริงๆเลยให้มาออกอากาศนะแต่ว่าจุดแข็งตรงนี้นะฮะ
อีกส่วนหนึ่ง ครับ ครับ
ท่านผู้นำชุมชนนะถามทางคุณลุงกมลเนี่ยนะฮะอยากจะฝากทุกๆชุมชนเลยว่าเราน่าจะช่วยเหลือกันยังไงเวลามีคนที่เขาลำบากยากจนเสียชีวิตอ่ะ อืม
ก็ผมก็มีความคิดว่า มันขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลนะฮะ
อืม
ว่า โดยปกติชีวิตเนี่ยเราเข้ากันได้ไหมในชุมชนนั้น
อ่า
นะ
ฉะนั้นชุมชนต้องสามัคคีกัน
จะต้องสามัคคีกันอยู่ก่อน
มีน้ำใจให้กันจะได้ช่วยเหลือกันนะจ๊ะ
และมีอะไรอย่างไงปั๊บเราก็จะได้ ช่วยซึ่งกันและกัน
นี่เป็นชุมชนตัวอย่างนะฮะมีทั้งบ้านก็คือชุมชนนะวัดก็คือเนี่ยคุณลุงสับเปลือมาเป็นตัวแทนนะฮะแล้วก็
ครับ
โรงเรียนหรือราชการนะฮะก็คือผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะฮะผนึกกำลังกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้นะคะท่านทนายธนวินศรีพรมาร่วมด้วยช่วยประชาชนด้วยกันนะคะทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉัน
ครับ
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ